มาเจาะลึกกันหน่อยครับกับหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้อย่าง Apple คือคำถามมันมีอยู่ว่าที่ราคามันพุ่งไปสักขนาดนี้เนี่ย มันแพงเกินไปแล้ว หรือว่านี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเติบโตรอบใหม่กันแน่ คือถ้าเราดูตัวเลขล่าสุดนะครับ ณ เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มูลค่าตลาดของ Apple มันพุ่งไปแตะระดับ สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากนะครับ ใหญ่ซะจนมากกว่า จี ดี พี ของหลาย ๆ ประเทศรวมกันซะอีก แต่คำถามสำคัญเลยนะที่นักลงทุนทุกคนต้องถามตัวเองก็คือ เฮ้ย ราคานี้มันสมเหตุสมผลจริง ๆ หรอ วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาวิเคราะห์หาคำตอบกันแบบทุกซอกทุกมุมเลย โอเคครับ เราจะไล่ดูกันตั้งแต่เครื่องจักรทำเงินของเขา ไปจนถึงการเดิมพันครั้งใหญ่ด้วย เอ ไอ แล้วมาเช็คกันหน่อยว่ามูลค่าหุ้นตอนนี้เป็นยังไง มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวัง และสุดท้าย บทสรุปสำหรับนักลงทุนครับ เรามาเริ่มกันที่เอ่อเครื่องจักรทำเงินของบริษัทกันก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือผลประกอบการไตรมาสล่าสุด ซึ่งโอ้โห ภาพที่ออกมานี่มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือมันมีทั้งส่วนที่ดีมากๆ แล้วก็ส่วนที่เอ่อน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ดูเผินๆก็ดีนะครับ รายได้โดยรวมโตขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องจริงมันอยู่ใน detail ครับ โดยเฉพาะความต่างแบบสุดขั้วเลยนะ ระหว่างธุรกิจบริการที่โตเอาๆ พุ่งไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนทางกับตลาดจีนที่โอ้โห รายได้หดตัวลงไป เอาละครับ แล้วทำไมธุรกิจบริการถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าตอนนี้รายได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์มาจากส่วนนี้ แล้วที่สำคัญกว่าคือ กลุ่มบริการเนี่ยมันมีอัตรากำไรสูงกว่าการขายฮาร์ดแวร์เยอะมาก พูดง่ายๆ คือ ขายบริการได้ หนึ่ง ดอลลาร์ บริษัทได้กำไรเยอะกว่าขาย iPhone ได้ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองครับ นี่แหละครับ ภาพที่ชัดที่สุด ธุรกิจบริการโตเร็วกว่าฮาร์ดแวร์ เกือบ สาม เท่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ Wall Street ต้องกลับมามอง Apple ใหม่ คือไม่ได้มองว่าเป็นแค่บริษัทขายของอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีและบริการแบบเต็มตัว แล้วไอ้ธุรกิจบริการที่ว่าเนี่ย มันจะโตต่อไปได้ยังไง คำตอบของ Apple ที่จะใช้เดิมพันอนาคตทั้งหมด ก็คือสิ่งนี้ครับ Apple Intelligence มันคืออะไร คือแทนที่ Apple จะสร้าง เอ ไอ ยักษ์ใหญ่ตัวเดียวเหมือนคนอื่นเขา เขาเลือกใช้แนวทางแบบผสมผสานครับ คือให้ เอ ไอ ทำงานบนเครื่องของเราเลย เพื่อความเร็วและความเป็นส่วนตัว ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดขายของเขามาตลอด แล้วถ้างานไหนมันยากเกินไป ค่อยส่งไปประมวลผลบนคลาวด์ส่วนตัวของ Apple อีกที แต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือการไปจับมือกับ Google ครับ โอ้โห นักวิเคราะห์บางคนบอกว่านี่คือดีลแห่งปีเลยนะ เพราะ Apple ไม่ต้องเสียเวลาพัฒนาเองหลายปี แต่ใช้วิธีลัด เอา เอ ไอ ที่เก่งมาก ๆ อย่าง Gemini ของ Google เนี่ย มาใส่ใน Siri โฉมใหม่เลย เรียกว่าเป็นการซื้อเวลาแล้วก็ก้าวกระโดดแซงคู่แข่งไปเลยครับ แล้วจะทำเงินจาก เอ ไอ ยังไงล่ะ ไม่ใช่การเก็บเงินค่าใช้ เอ ไอ ตรงๆ นะครับ แต่กลยุทธ์เขาฉลาดกว่านั้นเยอะ ข้อแรกเลย คือบังคับให้อัปเกรดเครื่อง เพราะฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆ พวกนี้จะใช้ได้กับ iPhone iPad Mac รุ่นใหม่ล่าสุดเท่านั้น เกิดสิ่งที่เรียกว่า Super Cycle หรือวงจรการเปลี่ยนเครื่องครั้งใหญ่นั่นเอง แล้วข้อ สอง ก็คือเอา เอ ไอ เนี่ยไปเสริมทับให้ธุรกิจบริการ ให้มันเก่งขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ทำเงินได้มากขึ้นไปอีก ทีนี้พอเห็นภาพอนาคตที่สดใสแล้ว ก็กลับมาที่คำถามสำคัญของเราครับ ว่าเอ๊ะราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วหรือยัง มาดูตัวเลขกันจ๋าๆเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ย พี อี ของ Apple อยู่ที่ สามสิบหก เท่า ถ้าพูดแบบบ้านๆเลยก็คือ วันนี้เราต้องจ่ายเงิน สามสิบหก บาท เพื่อซื้อกำไรของ Apple แค่ หนึ่ง บาทครับ ซึ่ง เฮ้ย มันสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับ ที่อยู่แค่ ยี่สิบแปดจุดห้า เท่าเอง มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าตลาดกำลังคาดหวังกับ Apple สูงมาก สูงกว่าที่เคยเป็นมา แล้วพอมาดูอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า พี อี จี ratio คือ P by E มาหารกับการเติบโตของกำไรอีกที ได้ สองจุดแปดสาม ปกติแล้วเนี่ย ถ้าตัวเลขนี้มันเกิน หนึ่ง ไปเยอะๆ ก็มักจะเป็นสัญญาณเตือนว่า เฮ้ย หุ้นอาจจะแพงไปแล้วนะ เมื่อเทียบกับการเติบโตของมัน พอเอาไปเทียบกับเพื่อนๆ ในกลุ่ม Magnificent Seven ด้วยกัน จะเห็นเลยว่า Apple เนี่ยแพงกว่าใครเพื่อนเลย โดยเฉพาะถ้าเทียบกับ Google หรือ Alphabet นะครับ คือซื้อขายกันที่พรีเมียมกว่าชัดเจน การที่หุ้นมีราคาสูงขนาดนี้ มันแปลว่า ห้ามพลาดเลยนะครับ คือมันไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดเลย แต่ตอนนี้ Apple กำลังเจอกับความเสี่ยงใหญ่ ๆ อยู่ สอง เรื่อง ที่นักลงทุนต้องจับตาดูให้ดีเลยครับ เรื่องแรกเลย ตลาดจีนครับ จากที่เคยเป็นเจ้าตลาดตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของหัวเว่ยเนี่ยทำให้ Apple โดนเบียดตกไปอยู่อันดับ สาม เลยนะครับ ในตลาดที่สำคัญมาก ๆ แห่งนี้ เรื่องที่ สอง นี้ก็หนักไม่แพ้กันครับ คือการโดนตรวจสอบเรื่องกฎหมายจากทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรป ที่จีน หรือแม้แต่ในบ้านตัวเองที่อเมริกา ทั้งหมดนี้พุ่งเป้าไปที่ App Stores ซึ่งเป็นแหล่งทำเงินก้อนโตของบริษัทเลย ถ้ากฎหมายเปลี่ยน รายได้จากธุรกิจบริการอาจจะสะเทือนได้เลยครับ โอเค พอเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว สรุปแล้วมันยังไงกันแน่ เรามาลองชั่งน้ำหนักระหว่างฝั่งที่มองว่ายังไปต่อได้ กับฝั่งที่มองว่ามันอาจจะสุดทางแล้วกันครับ คือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามองว่าหุ้น Apple ตอนเนี้ยมันอยู่ในจุดที่เรียกว่า priced for perfection แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ ราคาหุ้นมันตอบรับข่าวดีเรื่อง เอ ไอ ไปหมดแล้ว จนแทบไม่เหลือช่องให้โต หรือไม่มีที่ว่างให้เกิดเรื่องไม่ดีเลย ขณะเดียวกันก็อาจจะลืมๆความเสี่ยงที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำส่วนใหญ่ที่ออกมาตอนนี้ก็เลยเป็น ถือหรือ hold ครับ ความหมายก็คือ ถ้ามีหุ้นอยู่แล้วก็ถือต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่อยากจะเข้า อาจจะรอดูจังหวะที่ราคามันย่อตัวลงมาหน่อยจะดีกว่า เพราะตอนนี้มันก็ค่อนข้างแพงแล้วจริง ๆ
สุดท้ายนี้มันก็เลยเหลือคำถามสำคัญทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราคิดกันต่อค่ะว่าไอ้กลยุทธ์ เอ ไอ ที่ Apple ทำเนี่ย ตลาดเข้าใจและให้ราคาไปจนหมดแล้วจริง ๆ หรือว่านี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคลื่นการเติบโตระลอกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมกันแน่
และไม่ว่าบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงนะครับ การตัดสินใจลงทุนก็เป็นเรื่องของแต่ละท่าน และที่สำคัญที่สุดเลย ต้องไม่ลืมนะครับว่า การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง และศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีในกรณีที่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการออม และการลงทุน ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ